ทุกคนวันนี้เราจะมาพาทุกคนทำเมนูกินเล่นง่ายๆจากแจ่วบองอันนี้กันนะคะไป ขั้นตอนแรกเตรียมหมูมาเลย100กรัมไข่1ฟองต่อไปแจ่วบองกันกวีพระเอกของเราในวันนี้นะคะ ดูสิทุกคนได้เยอะมากเลยอะแล้วก็ขายดีมากด้วยนะคะเราจะใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะพูนๆแต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดแนะนำให้ลดปริมาณลง ต่อไปคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเตรียมขนมปัง หมูเมื่อกี้ใบโหระพา มะเขือเทศ ค่ะ ต่อไปเอาใบโหระพามาวางกับขนมปังแบบนี้ค่ะแล้วก็ตักหมูมาใส่ นิดนึง นะคะ ก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศนี่เป็นไงล่ะสวยงาม ทำแบบนี้อีกอันนึงนะคะ ใบโหระพาวางตักหมูมาใส่ แล้วก็ ตกแต่งด้วยมะเขือเทศ นี่เป็นไงล่ะ ทำแบบนี้ให้ครบนะคะทุกคนจำภาพตรงนี้ไว้นะ จากนั้นจัดวางใส่หม้ออบลมร้อนนะคะเราจะใช้หม้ออบลมร้อนในการอบจะได้ดูรักสุขภาพนะคะ อบด้วยไฟ180 15 นาที ค่ะหลังจากอบเสร็จนะคะทุกคนใบโหระพา ขิดนะคะ สู้ขิดไปแล้วไม่เป็นไรค่ะชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อนะคะแล้วก็จัดใส่จานให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบโหระพาอีกทีหนึ่งนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่เป็นไงล่ะ น่ากินละสิ ใครที่อยากชิมแจ่วบองกันกวีเราแปะพิกัดไว้ให้แล้วที่แคปชั่นนะ